แซ่บบ่
แซ่บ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 
<laughs> มันมีอย่างเนี้ยอะไรอธิบายแล้วเลย
ต้มเลือดหมู ไข่กระทะ
ขนมปังเกลี้ยงแล้ว
กับข้าวจี่เบิดแล้ว
หมดแล้วลืมข้าว
อยู่ในท้อง
<laughs> ในตัว พ่อบ้านแซ่บหลาย ยายโสกะหมดละจ้านี่ยายโสลืมข้าว
บ่มีเวลาถ่ายมันจะกินอย่างเดียว
ลืม มีแต่กินกับกิน มันมีเวลาทาย หิวจ้า กินน้ำเปล่าค่ะนะมัน แซ่บหลายพ่อบ้านเนาะ
มีไข่มีหมูสับ
มีไข่ ยังอีกหมูยอ
หมูสับหมูยอแล้วก็กุนเชียง นี่หนึ่งคำ
แซ่บ
อ้ำ
ว้าว แซ่บหลายว่าซั่นอยากกินหลายว่าซั่นพ่อบ้านว่าอยากกินแห้ง อ๋อได้โสกินอยากกินแห้งบ่อยากกินแห้งเดี๋ยวคำสุดท้ายแล้ว ต้มเลือดหมูบ่ซ่าน แซ่บๆครั้งแรกในชีวิตยายโสกินต้มเลือดหมูพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งซี้บ่ อันนี้ไม่หยังเนาะนี่เนาะ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
กินอีกนะเข้านะ
อิ่มแล้วเด้บัดนี้
เออ
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ข้าวเช้าก็ได้ กินไป ข้าวแช่เนาะข้าวแบบบ่นุ่มปานใดหมายถึงว่าข้าวเม็ดบ่งามนะ ข้าวเม็ดหัก กินข้าวเปล่าพี่น้องกินกลับมาแล้ว
อืม
อิ่มแล้วเด้อบัด กินน้ำพี่น้องเอ้ยบัด นี่ถ้าพ่อบ้านกินข้าวต้มเลือดหมู เห็นแต่เขาเจ้าว่าต้มเลือดหมูเป็นจั่งซี้บ่พี่น้องเขาเอิ้นต้มเครื่องในหมูเนาะ แต่เครื่องในทุกอย่างเลย
อืม
ฮะ
เมื่อกี้เป็นใส่พริกไทยไข่
ว้าเขาใส่ด้วยเหรอ
ว่าลืม
เขาใส่ทุกอย่าง มันแต่เจ้าลืม ซ้ำนี่แหละค่ะบ๊ายบายแน่พี่